สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ ลัคนามังกร คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยเลขมงคลของคุณนะคะ ในเดือนกันยายน พศ 2565 ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 นะคะ มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ ส่วนวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้ แน่นอนละค่ะมินพูดทุกคลิปเลย พลังงานนี้คือพลังงานโดยรวมนะคะเพื่อนๆ ราศีมังกรเยอะมาก คงไม่ตรงกับทุกคนแน่ๆนะคะเนาะนะคะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปทั้งหมดไปตัดสินใจว่าเป็นของเรา ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ถ้าเป็นความรักนี้ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆมาฟังกันเนาะ มินอ่านภาพรวมก่อนนะคะ10เหรียญขึ้นมา Hierophant The Sun Emperor กับ Empress ไพ่คู่ออกมา10ไม้เท้า ถ้าท่านใดที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว แปลว่าคนนั้นคือคู่ของคุณนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ เพียงแต่คุณไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ดูนะคะ10ไม้เท้านะคะ เพื่อนๆ10เหรียญก้มหน้าก้มตาทำแต่งานนะคะ หาแต่เงินเต็มไปหมดรวยนะคะ ราศีมังกรนะคะ ถ้าคุณการเงินยังไม่ดีนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ตรงนี้ขึ้นมาไพ่ของคุณดีมากๆเลย10เหรียญ เงินทองมั่นคงขึ้น คุณอยากมีความมั่นคงทางด้านการเงินการทองและอยากหาเงินหาทองเก็บ ได้มากกว่าเดิมนะคะ คุณวางแผนคือมีแผนนะคะ วางแผนอะไรไว้ อยากจะเก็บเงินเป็น step อยากซื้ออะไรหรือเก็บเงินเพื่ออนาคตแน่นอนคุณเก็บได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ดูสิคะ คุณทำอะไรหลายอย่าง ช่วงนี้การเงินการทองคุณสะพัดน่าดูนะคะ Emperor กับ Empress 10เหรียญนะคะ คุณก็เป็นคู่กันอยู่นะคะ อันนี้ไพ่ Major ชุดใหญ่ด้วยนะคะ ไพ่พระราชาคู่กับไพ่จักรพรรดินีเนาะขึ้นมาคู่กัน The Sun นะคุณยังมีความรักที่ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ช่วงเวลานี้คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันพยายาม balance นะคะ ความรักกับการเงินหรือทำงานนะคะ เพื่อนๆให้ไปควบคู่กันเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูคนที่มีปัญหานะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาความรักที่ดีก็คือเลื่อนผ่านเนาะไพ่ของคุณดีอยู่แล้วล่ะค่ะ เงินคุณก็ดีด้วยอะ คนที่มีปัญหาเพื่อนๆหนึ่งนะคะมังกร8ดาบ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันมืด8ด้านที่ผ่านมานะเก็บ รู้สึกว่าเราเก็บความรู้สึกนี้ทุกแต่ผู้เดียวนะคะ มันมืด8ด้านมองหาทางออกไม่ได้ ความรักคุณไปเจอความรักที่ไม่ชัดเจน ความรักที่ซ้ำซ้อน เจอคนที่มีเจ้าของ หรือคุณนี่แหละค่ะเป็นแฟนเป็นตัวจริงเพื่อนๆเขาดึงใครสักคนเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะทำให้มีปัญหาคุณอาจจะนะถูกเทเพื่อนๆถูกเทถูกทิ้งหรือเทกันไป แต่ว่าแน่นอนแหละ การเวลาผ่านไปเรากำลังเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ ตรงนี้นะ ทุกคนมีทางออกเสมอนะคะ เพื่อนๆนะคะ ออกในทางที่เราเข้านั่นแหละ <laughs> นะคะ โอเคไหมนะคะนะคะ ทุกคนมีทางออกเสมอแสงสว่างนะเพื่อนๆ อยู่ที่ปลายอุโมงค์คุณพอและกับอาการนี้คุณอยาก move on ไปข้างหน้า คุณอยากมีความสุข มีความสดใส ทุกคนมีความรักก็อยากมีความสุขเพื่อนๆ อยากได้รับความเติมเต็ม อยากได้รับคนที่ รักและเมตตาต่อกันนะคะถูกไหมศีลเสมอเราอย่างเงี้ยพอและเราเดินหน้าสู่ความสำเร็จมุ่งหาเงินหางานสร้างอนาคตให้กับตัวเองดีกว่า ตรงนี้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะคุณอยากได้ความชัดเจนอยากจะตัดไปและคุณอยากจะตัดจริงๆแล้วตัดจบในเมื่อมันมีปัญหานะคะความสำเร็จอยู่ข้างคุณนี่แหละมันมีปัญหาอะไรก็ตามคุณจะตัด นะคะด้วยสติด้วยปัญญาของเราคุณมองเห็นลู่ทางและที่ผ่านมาคุณอึดอัดมากมายเลยแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณทำใจได้คุณกลับมารักตัวเองถ้าโสดนะคะเพื่อนๆโสดหมายถึงว่าคุณโสดมานานหรือเพิ่งโสดก็ได้อะนะคะ very soon เร็วๆนี้เพื่อนๆนะคะ หรือ true love คุณจะเจอความรักแท้ของเราที่จะเข้ามานะคะคนนี้นะรักแท้มันไม่ได้แปลว่าทุกท่านนะคะเพื่อนๆบางคนบอกไปดูทุกหมอดูมาทุกคลิปมามีแต่บอกเราจะเจอความรักทำไมไม่เจอมันเป็นคลิปรวมนะคะที่รัก <laughs> เข้าใจตรงนี้นะหมอเข้าใจคุณนะคะน่าหมอเป็นกำลังใจให้นะไพ่ตรงนี้หมายถึงว่าหนึ่งนะคะ เนาะคุณอาจจะไปไหว้พระขอพรนะคะช่วงนี้นะเดินทางไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่คุณจะประสบความสำเร็จสมหวังนะคะเพื่อนๆถ้าคนนั้นเป็นคู่ของเราศีลเสมอกันและขอในวันขอคนที่ใช่นะคะในเวลาที่ใช่ด้วยแล้วเราก็ต้องมีบุญวาสนาต่อกันด้วยคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณขอนะคะตรงนี้คุณจะได้พบเจอนะเพื่อนๆบางคนอาจจะเจอแล้วก็ได้เพิ่งเจอก็ได้คุณจะได้เจอคู่ของคุณเป็น True Love นะคะรักแท้ very soon นะเพื่อนๆคนคนนี้นะ Emperor กับ Empress ไพ่คู่ออกมาเป็นเมเจอร์ชุดใหญ่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณเช่นหน้าที่การเงินการงานที่ดี คู่ที่เสมอกันนะคุณอาจจะเป็นคนเก่งมีความสามารถฐานะการเงินการงานการศึกษาอะไรที่ดีเขาก็เช่นกันหรือเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันนะคะเพื่อนๆศีลเสมอเราอย่างนี้ได้นะคำว่าศีลเสมอกันเช่นนะคะการที่เรามีอะไรที่ทางเดียวกันนะคะศีลที่คือความซื่อสัตย์จริงใจถูกไหมล่ะการเสียสละจาคะปัญญาที่ เหมือนกันแล้วคิดอ่านอะไรคล้ายๆกันนะคะ ในทางที่ดีด้วยเนาะนะคะตรงนี้นะคุณจะได้เจอคนนี้แหละนะคะในความสัมพันธ์คนที่เข้ามานะคะมอบโอกาสดีๆให้เราเข้ามาเพื่อเติมเต็มนะคะมีเสน่ห์มีออร่านะคุณจะได้เจอคนที่เขาอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะหน้าที่การงานดีเป็นคนที่ฐานะดีเช่นเป็นคนที่ ในตำแหน่งหน้าที่การงานดีโปรไฟล์ดีทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อนๆนะคะเข้ามาเรารู้สึกว่าเรา14ครั้งอ่ะเรารู้สึกว่ามีความสุขเรามีแรงบันดาลใจเมื่อก่อนเราอาจจะ อึดอัดเรารู้สึกว่าเราห่อเหี่ยวนะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเกิดความหวังใหม่เกิดกำลังใจที่ดีงามงานก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหรือได้ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะช่วงนี้บูมมากๆการเงินเห็นไหมตอกเหรียญอยู่เนี่ยค่ะแล้วก็10เหรียญนะ10ไม้เท้าแต่ได้มาด้วยความที่เราต้องทำงานเยอะเพื่อนๆนะคะพักผ่อนมากๆนะระวังสายตาเบลอนะคะมีปัญหาด้วยนะคะแต่ว่าถ้ามีปัญหาอะไรคุณจะเคลียร์ได้แล้วกันแต่ความรักคุณมีโอกาสความหวังใหม่เข้ามาเป็นคู่อุปถัมภ์ค้ำจุนคุณด้วยนะคะเพื่อนๆนะคนที่เข้ามาเติมเต็มในความสัมพันธ์เป็นโดดเด่นด้วยนะคะถ้าไม่เขาก็คุณนะเป็น The Star เป็น The Sun บางคนอาจจะได้คู่ที่เป็นคนต่างประเทศต่างชาติ หรือทำงานในองค์กรต่างประเทศ หรือถ้าเป็นคนไทยก็คือเป็นอบต.อบจ.เป็นสสเป็นใครที่มีหน้าที่การงานดีนะในหน้าที่ตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาหรือเราก็ได้นะคะ ได้เลื่อนตำแหน่ง เจอคนที่มีชื่อเสียงเป็นยูทูบเบอร์เป็นดาราเป็นนักร้อง นะคะ ในองค์กรที่เขาให้เกียรติคนนั้นนะคะเพื่อนๆ คนนี้จะเข้ามาเพื่อทำให้เรานะคะ มองเห็นทิศทางในการที่เราจะคบกันได้ด้วยนะคะ เป็นโอกาสใหม่ๆ ที่จะเริ่มต้นมีโอกาสได้เปิดตัวด้วยถ้าใครคุย มันมีโอกาสทิศทางที่ชัดเจนขึ้นนะคะ เดี๋ยวมินขอดูนะ บางคนคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมตุลกุมเมถุน สตาร์ชาวกุมลัคนากุมราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ มันเป็นพลังงานหน้าไพ่เฉยๆ นะคะคุณที่จริงคุณเป็นคนมีความสุขนะคะ ตรงนี้นะ เป็นดาวศุกร์เป็นเทพธิดาวีนัสอยู่โสดๆเราก็ไม่ทุกข์นะ แต่แน่นอนแหละ เรามีออร่าเรามีเสน่ห์มีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสดีๆ ไม่ว่าจะโอกาสทางการเงิน มีโชคมีลาภมีโอกาสลูกค้าใหม่ๆเข้ามาร่ำรวยมั่นคงเงินทองถ้าครอบครัวก็บริบูรณ์อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆนะ มีโอกาสมีน้องได้ด้วยบางท่านนะคะ ตรงนี้ถ้าคุณไม่พร้อมก็ป้องกันนะคะ ถ้าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็มีลูกมีหลานแหละตรงนี้ แต่ว่าคุณ balance ให้ดีนะคะ บางช่วงคุณอาจจะทำงานเยอะนะคะ ดูแล balance ความรักให้ดีพร้อมกับการงานนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นคนโสดมีโอกาสพบรัก แต่ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องความทุกข์นะคุณจะตัดจบเพื่อนๆคุณทุกข์มานานและคุณอยากมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองรักตัวเองนี่แหละพอแล้วกับความสัมพันธ์นี้ศีลไม่เสมอคุณคุณก็ไม่อยากคบนะคะ มาดูที่ผ่านมากันบ้างนะคะ เป็นยังไงความรัก คนที่มีปัญหานะคะเพื่อนๆนะThe Death ขึ้นมาจริงด้วย The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกพ่อไม้แม่ไม้ได้หมดนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือความรักนี้คุณจบนะเพื่อนๆ จบบางสิ่งบางอย่างละพอละเหนื่อยละ นะคะ คุณมีสติขึ้น คุณนิ่งขึ้นนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณช่วงนี้คุณอาจจะปฏิบัติธรรม มากขึ้นนั่นแหละ การที่เรานิ่งขึ้นแล้วเราคิดอะไรได้มากขึ้นก็คือการมีสติแล้วเพื่อนๆไม่ขาดสติ คนไหนที่เราทุกข์เราศีลไม่เสมอเราเราก็ไม่อยากอยู่นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ความรักทำให้เราเป็นทุกข์เพื่อนๆทำให้เราเครียดวิตกกังวลนอยคิดเยอะคิดมากหรือบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาเราก็วิตกกังวลอ่ะเนาะนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา เราเคยรอนะเพื่อนๆนะเจ็ดเหรียญมันเป็นดาวเสาร์หรือความเหน็ดเหนื่อยหรือเราสร้างอะไรกับคนนี้มาเยอะสร้างอะไรมาเยอะอันดับแรกคือใจไงให้ใจให้มาเยอะทุ่มเทเยอะเราก็กำลังรอว่าจะดีขึ้นไหมรอจะเป็นยังไงรอเขาว่าจะเอายังไงคือสถานะรอที่อดทนแล้วทุกข์ใจคุณไม่อยู่แล้วนะคุณทนทุกข์กับแบบนี้มานานแล้วเพื่อนๆนะคะ 7ดาบเพื่อนๆมีใครที่แอบทำอะไรลับหลังเรา ถ้าท่านลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ ดูให้ดีนะ อาจจะมีคนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจกับเรานะคะ เพื่อนๆตรงนี้ก็คือ การมีสติการรอบคอบนะคะ จะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดถูกไหม แต่ถ้าเป็นความรักแน่นอนล่ะ คนคนนี้เขาแอบทำอะไรลับหลังเรา หรือเราเจอใครสักคนที่เขาแอบคบเราอยู่หรือเปล่า แต่ความลับไม่มีในโลกอะเนาะนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เพื่อนๆ หรือไพ่คุณไปสลับกันเอาเองนะคะ คุณทำเขาหรือเขาทำเราตรงนี้นะคะ หมอก็ไม่ได้ว่าใครนะ หมอแค่ให้คุณไปสลับกันเอาเอง 5ถ้วยเรายังจมและเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานะ เราอาจจะเปิดใจยากซะหน่อย เพราะเราเคยเจ็บเคยเสียใจนะคะ เพื่อนๆ บางท่านก็เป็นปัญหาทัศนคติไม่ตรงกัน หรือ เขาเป็นปัญหาเดิมนี่แหละ เช่นเขาโกหกเรา เราก็จับได้แล้วเราก็พูด พอพูดเขาก็หาเรื่องทะเลาะ เป็นปัญหาเดิมๆ ซ้ำๆซากๆ เรื่องเดิมอะ ที่มันวนๆเวียนๆอยู่เนี่ยแหละค่ะบางครั้ง หรือบางคนก็แตกต่างกันทำให้คุยกันลำบาก ง้องแง้งบ้างนะคะ ตรงนี้ หรือความรักนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆ มันเป็นปัญหา มันเป็นประเด็น เนี่ย มันเป็น8ดาบเนี่ย มันอึดอัดนะคะ ตรงนี้นะ หรือบางคนมีเกี่ยวกับคดีนะคะ เกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่ผูกมัดคุณนะคะ เห็นไหมนะคะ ตรงนี้ทำอะไรก็ตามให้มันโปร่งมันใสเข้าไว้นะคะ ทำให้โปร่งใสถูกต้องที่สุดนะคะ ตรงนี้นะ จะได้ไม่ผูกมัดเรานะคะ ตรงนี้ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ในการตัดสินปัญหาเพื่อนๆนะคะ ให้มีสตินะคะ ตรงนี้ หรือบางคนอารมณ์เหวี่ยง อารมณ์วีนใส่กัน หรือบางคนความรักอยู่ไกลกัน อยู่ห่างกันก็มีนะคะ ทำให้เกิดปัญหา ง้องแง้งเอาแต่ใจไม่ค่อยเข้าใจที่ผ่านมาอ่ะ มาส่องดูกัน มาดูตัวตนคนที่คุณจะคุย คนที่คุณคบนะคะ เพื่อนๆ หรือคนที่มีปัญหาเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้นะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร The High Priestess เพื่อนๆ เขาเป็นคนลึกลับเนาะ เป็นคนที่ รู้สึกว่า เขามีอะไรที่ซับซ้อนอะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขามีความลับเยอะนะคะ เขาไม่เปิดเผยนะคะ จัตติกนะคะ ชาวตุลลัคนาตุลมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างต้องเลือกนะคะ ได้เลือกบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ บางคนถูกปิดกั้นมีกำแพงไม่คุยกันหรือบล็อกอะไรกันไปก็ได้นะคะ ตอนนี้เบื่อนะคะ ไม่รับอะไรเซ็งเบื่อนะคะ ปัญหาเบื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คนคนนี้ถูกใจเขายากเพื่อนๆนะคะ เขาอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกเยอะมีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ The Fool เป็นสายที่ล่องลอย เป็นสายที่เป็น friendly ใครที่คุยได้ก็คุย คุยไม่ได้ก็หาไปเรื่อยๆ คุยนะคะ โสด นะคะ ไม่ชัดเจนกับใคร หรือมีทางเลือกตัวเลือกเยอะ ชอบ นะคะ พวกนี้โยกกันหลายๆใบแปลว่าเขาไม่ค่อยให้สถานะกับใคร ไม่ค่อยอยากรับผิดชอบใคร นะคะ ไม่ค่อยอยากมีสถานะใครหรอกคุยไปเรื่อยๆนะคะ บางท่านนะคะ บางท่านก็ไม่ได้โสดนะ แต่ตัวทำตัวเหมือนโสดนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา เนี่ย3ถ้วยบวกกันไปด้วยนะคะ10เหรียญ คิงถือถ้วยนะคะ 6ดาบโอเค8ดาบหมอเขาอ่านสลับกันนะคะ มาส่องดูกันนะคะคนที่หมอไม่ทราบว่าใครทำใครเขาบอกเขา move on จากคุณมานะเขาบอกเขาเหนื่อยเขาพยายามมาหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะคะเหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพยายามเพื่อใจไปให้ความรักให้ไปถึงฝั่งแต่ว่า เขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียวตอนนี้เขาบอกเขาเริ่มต้นใหม่กลับมารักตัวเองกลับมาอยู่กับหมวดของตัวเองนะคะมามีความสุขกับเพื่อนกับฝูงดีกว่าที่จะแบบความรักไม่ชัดเจนความรักมันไม่เป็นอย่างที่คิดที่หวังเขาบอกเขาตัดสินใจด้วยเหตุผลแล้วที่จะ move ออกมาเพื่ออยู่กับตัวเองเพื่อนๆที่ผ่านมาเขาอึดอัดกดดันในสภาวะนี้มากเลยนะคะตรงนี้นะเขาปิดกั้นมีกำแพงพอและความรักใหม่ๆชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นคนโสดคนที่คุณจะเจอเพื่อนๆเขาก็เป็นคนเลือกเยอะนะเป็นคนมีมาตรฐานเขาเป็นคนที่มั่นคงมีเงิน มีงานนะคะตั้งใจแต่เขาเป็นคนที่รักอิสระหน่อยๆหรือเขาก็เคยเจ็บเคยเสียใจอะไรกับใครมาก็ได้นะคะตรงนี้นะคะ มาดูกันเพื่อนๆนะคะเขาอาจจะเป็นคนมีกำแพงเยอะด้วย หรือตัวเราก็ได้นะคะ มาดูกันคนที่คุณคบคนที่คุณดู คนที่คุณคบคนที่คุณคุยคนที่คุณดิวนะเพื่อนๆหรือคนที่มีประเด็นปัญหานะคะ มาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณบ้างราศีมังกรลัคนามังกร6ถ้วยเพื่อนๆนะคะมินพูดนะคะมีบางคนมินเข้าใจนะคะที่คุณถามคุณบอกว่าทำไมทุกราศีหมอพูดหรือหมอดูทักหลายๆไทยท่านก็บอกว่ามีคนเก่าๆกลับมานะคะมินก็อยากบอกนะราศีหนึ่งมีเป็นแสนมีเป็นล้านนะคะคุณลองดูนะทุกราศี คุณจะสมหวังหมดเลยเหรอบางคนเขาอาจจะมีคนเคยคุยแล้วห่างออกไปอยากกลับมาคุยกับเขาก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่ดวงคุณหรือไม่ตรงกับดวงคุณทุกราศี ทุกคนนะคะเพื่อนๆเนาะมีคนที่มีคนเสียใจมีคนที่ผิดหวังกับคนเดิมๆ ก็ไพ่มันออกมาก็อ่านตามไพ่นะคะมีคนที่คุณคุ้นเคยคนที่คุณห่างไป มีคนที่นึกถึงหวนคุณนะคะเขานึกถึงเรื่องราวกับคุณนะคะ ไพ่หนึ่งตรงนี้นะคะ แต่ว่าคุณนะเขาอาจจะเคยจบกันมาแล้วห่างกันมาแล้วก็ได้มีคนอายุน้อยๆนะน้อยๆมากๆเลยเพื่อนๆ7ปี10ปีขึ้นไปนะคะตรงนี้นะคะ หรือความรักมันรู้สึกว่า มันเป็นไพ่เพจอะนะคะมันไม่มั่นคงนะเพื่อนๆมาเบาบางก็ได้ที่ผ่านมาเบาบางเนาะ มันเหมือนไพ่ที่รู้แล้วตื่นแล้วมีสติแล้วเราหลุดจากกันหรือเปล่าเราหมดวิบากกรรมต่อกันหรือยัง เขาก็เครียดเขาก็วิตกกังวลนะคะเพื่อนๆความรักทำให้เกิดทุกข์ใจ นะคะตรงนี้นะ1ดาบนะคะปัญหานี้เขาพยายามจะตัดคุณนะจะถ้า2ใบนี้มันเกี่ยวกับอยากจะตัดความสัมพันธ์ออกไปก็ได้นะคะหรือความรักที่ห่างไปนิ่งไปเนี่ยเราจบกันไปหรือเปล่าอยากมาเคลียร์ก็ได้นะมันจบแบบค้างคาก็ได้นะคะหรือห่างกันไปเฉยๆนะคะ The Star นะคะชาวกุมลัคนากุมหมออ่านให้แล้วนะตรงนี้ไพ่ขึ้นมามีการเทกันไปมีการห่างกันออกมามีการจับได้โป๊ะแตกหรือบางคนนะคะมันเหมือนจบกันกระทันหันนะคะ ไนท์ถือถ้วยเพื่อนๆตรงนี้นะ สี่ไม้เท้านะคะ คิงถือไม้เท้า10เหรียญ ไนท์ถือดาบนะบางคนใช้ถ้าบางท่านไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่3นะมินบอกก่อนนะบางคนนะคะอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนใส่กันมีปัญหาเรื่องทัศนคติที่เราแตกต่างกันไม่ว่าจะอายุไม่ว่าจะช่วงเวลาที่เราไกลกันทำให้เรามีปัญหาหรือเราไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมาอีกคนก็เครียดนะนึกถึงคุณรอคุณมาง้อรอขอโอกาสก็ได้ถ้าเป็นประเด็นนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดแต่ถ้าบางท่านที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาบอกจบแล้วนะเขาพยายามจะตัดคุณแต่มีคนส่องคุณอยู่ ส่องไม่ได้แปลว่าอยากกลับมานะเพื่อนๆส่องดูว่าคุณเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าคนโสดดีหน่อยเพื่อนๆบอกแล้วว่า ถ้าคนโสด นะไนท์ถือถ้วยคุณจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกับใครก่อนนะคะความรักของคุณเขาบอกว่าเขาชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคะ เขาบอกว่าความรักนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาบอกคุณเป็นคนเก่งนะมีความสามารถเรื่องเงินเรื่องงานเขาอยากมีอนาคตร่วมกับคุณนะคะตรงนี้นะอยากมีอนาคตร่วมกันเขาบอกเขาผูกพันกับคุณ คนเราเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญถูกไหมคะบางคนเจอกันทำไมมีแต่สร้างรอยแผลให้กันแล้วยังสร้างวิบากกรรมต่อกันไปเรื่อยๆนะคะมันเป็นวิบากกรรมที่จรมาเจอกัน บางคู่ก็เป็นคนที่สร้างบุญร่วมกันนะคะมาชาตินี้ก็เกื้อกูลกันบ้างมีอุปสรรคปัญหาบ้างแต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปถ้าคุณเข้าใจกันและมันสร้างบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้ มินขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ความรักมังกรในเดือนกันยาจะเป็นยังไงจะมีอิทธิพลตั้งแต่มินลงคลิปนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ไนท์ถือถ้วยเพื่อนๆนะคะใบแรกเลยนะคะ ไพ่ตรงนี้นะ มีโอกาสมีคนชอบคุณอยู่นะคะมีคนรู้สึกดีกับคุณ Hierophant นะคะขึ้นมา คุณรู้สึกนิ่งมากเฉยมากแล้วนะคะมีสติขึ้นอ๋อ ไพ่สองใบคุณจะไปบวชแล้วเปล่าคะ <laughs> คุณรู้สึกว่าคุณมีสติมากขึ้นคุณอยู่นิ่งๆมากขึ้น นะคะช่วงนี้ ลองไปไหว้พระสวดมนต์แล้วเติมน้ำมันตะเกียงบ้างนะคะมินเลือกสำรับนี้ให้คุณเพราะว่ามันเหมือนไฟในเราตัวเราดับนะคะคนเรามีธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนะคะเพื่อนๆตรงนี้เติมน้ำมันตะเกียงนะคะเป็นพุทธบูชานะคะเป็นแสงสว่างขอให้เราเกิดสติปัญญาเนาะสว่างไสวขอให้การเงินการงานของข้าพเจ้านะคะดีขึ้นแล้วก็ขอให้ความรักมีแสงสว่างมีความชัดเจนถ้าเจอใครถ้าคนนั้นคือคนที่ใช่นะคะ ลองดูนะคะแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ช่วงนี้คุณอาจจะอยากอยู่ในเงียบๆนิ่งๆของคุณ นะคะ6ถ้วยเพื่อนๆมินอ่านตามไพ่นะคะอันนี้หมอก็เปิดสดๆนะคะ นะคะบางท่านอาจจะมีคนเดิมๆเช่นคนเคยที่คุยไปแล้วห่างไปไม่จำเป็นต้องเป็นคนคำว่าคนเก่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่คุณรักกันเป็นแฟนกันจบกันเป็นคนเก่าแบบนั้นนะคะเช่นคุณเคยคุยกับใคร นะคะแค่จีบและแค่คุยธรรมดาแล้วห่างไปจู่ๆก็คุยกลับมาคุยใหม่ได้อันนี้ก็เช่นกันหรือคน เก่าสมัยไหนของคุณก็ได้เพื่อนคุยเพื่อนเก่าสมัยเรียนสมัยประถมมัธยมเคยคุยห่างไปแต่หมอไม่ทราบว่าลำดับที่เท่าไหร่ของคุณนะคะมีบางคนคอมเมนต์นะมีแต่คนเดิมๆช่วงนี้หมอกลับมานะคะ3คน4คนเลยไม่รู้ว่าคนไหนคือคนที่ใช่ดาวเดินถอยหลังด้วยเพื่อนๆช่วงนี้ระวังโรคเก่าๆกำเริบด้วยนะคะ10ไม้เท้า นะคะ Wheel of Fortune โชคชะตาจะนำพาใครสักคนนะคะได้หวนคืนได้หวนกลับมาคุยก็ได้นะสำหรับบางคน นะแต่ตัวคุณจะรู้สึกว่าเงียบ นิ่งนะคะไม่ได้กระตือรือร้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ได้นะคะ ไพ่ตรงนี้กลับมาในเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายๆแล้วนะคะ10ถ้วยไพ่ครอบครัวยังดีอยู่นะคะได้กลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเคลียร์ประเด็นจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ แล้วแต่คุณนะคะตรงนี้นะ2ดาบนะคะ โอเคนะคะจัติกเพื่อนๆนะคะ คิงถือถ้วยบางคนเข้ามาก็คนที่คุณไม่ค่อยชอบนะคะบางคนที่คุณชอบก็ไม่มาก็มีบางคนคิงถือถ้วยเพื่อนๆ ถ้าคุณจะเลือกอะไรคุณเลือกตามเหตุตามปัจจัยตามผลการกระทำนะคะตรงนี้นะ ตรงนี้บางคนไปอธิษฐานขอพรให้เจอสิ่งดีๆเจอความรักที่ดีๆคุณจะเจอใครสักคนที่เป็นเนื้อคู่ของเราเป็นคนที่ใช่แต่ค่อยๆดูกันไปนะคะเพื่อนๆนะตรงนี้ขึ้นมาแต่บางกรณีใครที่มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจที่ผ่านมาโชคชะตานะคะจะนำพาใครสักคนนำมาพบมาคุยจะได้ตกลงบางอย่างว่าจะคุยต่อหรือพอแค่นี้หรือจะคุยจะชัดเจนขึ้นมันขึ้นอยู่กับดวงชะตาของพวกคุณนะคะ ตรงนี้นะ ขึ้นมานะคะโชคชะตาจะนำพาใครสักคนมาให้รู้จักคุณก็ได้นะถ้าคนโสดนะเพื่อนๆนะแต่มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้นะคะตรงนี้นะ แต่คุณทำงานเยอะงานมากจริงๆแล้วค่ะระวังไม่สบายด้วยอ่ะ เดี๋ยวหมอขอดูเลขเด่นเลขมงคลนะคะของชาวมังกรลัคนามังกร เลขเด่นเลขมงคลนะคะ เลขเด่นเลขมงคลมินเป็นแค่แนวทางนะคะเพื่อนๆนะ10ถ้วยนะคะ2ถ้วย Wheel of Fortune Queen ถือเหรียญ นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมา เลขที่บ้านก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะแต่ว่าอยู่ในตรงนี้ในใบของคุณนะคะมี1มี0มี8นะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะ หรือทะเบียนเลขที่บ้านนะคะเพื่อนๆตรงนี้เนาะนะคะ มีโชคกับ ไปซื้อกับผู้หญิงขาวๆอวบๆนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ เดี๋ยวหมอขอไพ่แนะนำชาวมังกรนิดนึงนะคะ คิงถือถ้วยนะคะใบแรก1ดาบ คุณอยากได้ความชัดเจนเท่านั้นมังกรนะคะใครที่ทำให้เราเหนื่อยคุณก็ไม่อยากรับแหละคุณอยากหาเงินสร้างความมั่นคงให้กับหน้าที่การงานการเงินคุณนะคะตรงนี้1เหรียญนะคะ เนาะนะคะ1ดาบคือความจริงความชัดเจนตรงนี้แน่นอนละคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคนที่ถูกชะตาต้องใจคนที่ใช่ นะตรงนี้นะ ถ้าใครไม่ใช่คุณไม่อยากรับเพื่อนๆนะคะตัดจบไปเพราะว่ามันเสียเวลาคุณอยากได้คนรักที่มั่นคงปลอดภัยช่วยกันสร้างอนาคตคนที่เกื้อกูลกันและกันนะคะแน่นอนแหละคนโสด very soon คุณอาจจะพบเจอ true love ของคุณนะคะตรงนี้นะมันขอพรมันสร้างบุญกุศลมันถวายดอกไม้ที่เป็นคู่นะคะไปปฏิบัติธรรมนะคะลองดูนะไปถือศีลนะคะไพ่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากมายราศีมังกรลัคนามังกรดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line มินอยู่ใต้คลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ